ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ เพื่อตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามไว้ในคลิปก่อนนะครับ สิ่งที่มีค่าสำหรับผู้หญิง คือการเอาใจใส่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วผู้ชายล่ะเขาอยากได้อะไรนะครับ ไม่มีหนังสือเล่มไหนระบุไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ผู้ชายต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไรเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ผมก็ได้รวบรวมจากหลายใดที่ แล้วก็ได้สรุปว่ามีอยู่ข้อหนึ่งครับที่หลายแหล่งเนี่ยบอกตรงกันเลย นั่นก็คือการที่ภรรยาได้เป็นผู้สนับสนุนที่ดีในเรื่องงาน และ ให้ความสนใจในความฝันของสามีครับ คุณเดลคาร์เนกี้ได้ยกตัวอย่างคู่แต่งงานคู่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ เป็นคู่ของคุณดิสไลเอลีนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในยุคหนึ่งนะครับ คุณเดลได้กล่าวว่าสิ่งที่ภรรยาของคุณดิสไลเอลีโดดเด่นนั่นก็คือ เธอไม่เคยอวดฉลาดจนทำให้ความคิดเห็นของสามีนั้นดูด้อยค่า ทุกครั้งที่สามีกลับมาจากที่ทำงานด้วยความเหนื่อยล้าอ่อนแรงจากการสู้รบกับขุนนางในที่ทำงาน พอสามีกลับมา เธอสามารถพูดหยอกล้อให้สามีนั้นเกิดความสบายใจ จนสามีของเขาได้บอกว่าบ้านเหมือนเป็นที่พักผ่อนทำให้เขาสำราญเบิกบานใจเป็นที่สุด และนอกจากนั้นภรรยาของเขายังสามารถออกความคิดเห็นจนทำให้สามีเกิดความไว้วางใจ อยากจะกลับบ้านมาปรึกษากับภรรยาในทุกๆคืน หรือในบทความของดร.คาร์ลอส จวน คาโมนา โกเยนาได้บอกเอาไว้ว่าภรรยาควรจะเป็นทีมเดียวกับสามี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน หรือในเรื่องเป้าหมายของเขา คุณซินเวีย สมิธ หนึ่งในบล็อกเกอร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องความรัก ได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่คุณสนับสนุนเป้าหมายส่วนตัวของคู่รักของคุณจนประสบความสำเร็จ นั่นหมายถึงเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ดีด้วย พยายามอยู่เคียงข้างสามีของคุณ เพื่อสนับสนุนความฝันของเขา บางครั้งคุณอาจจะต้องหยุดฟัง บางครั้งคุณอาจจะต้องให้คำปรึกษาเขา และบางครั้งคุณอาจจะต้องให้กำลังใจเขา จงทำด้วยความรักและความห่วงใยเพื่อจะเห็นสามีของคุณบรรลุเป้าหมายนั้น หรือหนึ่งในบทความของแพทย์หญิงลอร์ดเมนตากอนกาซาที่เขียน 15 สิ่งของภรรยาที่ดี มีอยู่ข้อหนึ่งครับ เขาได้พูดว่าจงแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาสนใจ แน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกอย่างที่สามีคุณชอบแล้วคุณจะชอบ แต่จงให้พื้นที่กับเขาในการไล่ล่าสิ่งที่เขาชอบหรือความฝันของเขา และแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาทำ อย่างเช่น ถามเขาเกี่ยวกับเกม งานอดิเรก หรือสิ่งที่เขาสนใจ อาจทำการบ้านเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่คุณจะสามารถคุยกับเขาในเรื่องนั้นๆได้ และคุณเดลก็ได้พูดในตอนท้ายของหนังสือ How to Win Friends and Influence People 1 ใน 10 สิ่งที่ภรรยาควรปฏิบัติกับสามี จะมีอยู่ข้อนึงครับ เขาได้ตั้งคำถามว่าคุณได้พยายามเรียนรู้เกมต่างๆ ที่สามีคุณชื่นชอบ เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสร่วมวงกับเขาหรือไม่ ซึ่งโดยสรุปแล้วสามีอยากให้ภรรยาของเขาสนับสนุนเขาในเรื่องของงาน หรือว่างานอดิเรกที่เขาชื่นชอบ ซึ่งในบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือไม่สนใจ แต่หากคุณได้ลองทำตามคำแนะนำอย่างที่ผมพูดไปในคลิปนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณกับสามีดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับสามีที่มีภรรยาที่เป็นคนทำงาน ก็สามารถนำไอเดียจากในคลิปนี้ไปปรับใช้ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆคนไหนได้ลองนำเอาไอเดียจากในคลิปนี้ไปปรับใช้ดูแล้ว เกิดผลอย่างไรบ้าง ก็ลองเขียนมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ หรือใครที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้วก็เขียนมาเล่าให้ฟังได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย